สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ให้พี่ๆนะครับได้รับชมนะครับผม เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ องค์นี้นะครับ มาดูกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเอ่อเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ องค์นี้ตัวจริงนะครับ สวยมากนะครับ ผิวรมดำผิวประหลอดเลยนะครับ แต่ว่าพอเลี่ยมพลาสติกนะครับ ก็จะทำให้สะท้อนไฟนะครับ ซึ่งถ่ายนะครับค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญรมดำนะครับ ผิวประหลอดนะครับ ตัวจริงนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ ว่าตัวจริงเนี่ย สวยฝ่าที่ผมถ่ายทำนะครับ แน่นอนนะครับผม อ่าคราวนี้มาดูอ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เป็นพิมพ์อ่าเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ องค์นี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ นี่นี่ผมเริ่มบิดมานี่เห็นประหลอดแล้วนะครับนี่เห็นประหลอดนะครับ รมดำนะครับ ผิวรมดำประหลอดเลยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ คมชัดนะครับ หน้าสวยนี่นะครับ จีวรคมกริบทุกอย่างนะครับ ห่วงเดิมๆยังอยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็เรียบร้อยนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ โอ้โหนี่ชัดเลยนะครับว่าผิวเนี่ย จัดจริงนะครับ องค์นี้นะครับ ผิวสวยมากนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับ ผิวรมดำประหลอดครับสวยๆมาดูที่ด้านหลังต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเขียนว่า วัดบางพระนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มียันมียันนะครับผม แล้วก็มีรูปเสือนะครับ เหมือนปีหนึ่งเก้าเลยนะครับเหรียญนี้พอแต่ว่าเหรียญนี้นะครับ ออกปีสองห้าห้าสี่นะครับ ซึ่งนะครับแท้และก็ทันหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ผมปีสองห้าห้าสี่นะครับ ยังทันหลวงพ่อเปิ่นอยู่นะครับ ก็คือเอ่อถ้าพี่ๆท่านใดนะครับศรัทธาแล้วก็ชื่นชอบนะครับเอ่อหลวงพ่อเปิ่นนะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับผม เหมือนนะครับ เหมือนปีหนึ่งเก้าเลยนะครับพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าราคาต่างกันลิบลับเลยนะครับเหรียญนี้ออกปีสี่ห้านะครับผม เอ่อเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับผม แท้และทันเนี่ยผมนะครับเปิดราคาพี่ๆนะครับไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งด่วนให้นะครับผมประกันแท้ตลอดชีพให้นะครับ ก็เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับ ก็จัดไปนะครับสำหรับเหรียญนี้ ผมนะครับขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับผม ทิ้งท้ายด้วยผิวประหลอดประหลอดแบบนี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ